เมื่องานเลี้ยงสิ้นสุดลง ทุกคนต่างก็มีความสุขกันทั่วหน้า ตาสมานไปส่งจินตนาและแก่น ตา ผมลงตรงนี้ก็ได้ครับบ้านผมอยู่ใกล้อีกนิดเดียวเดินไปก็ได้ครับ ที่บ้านจริงยังไม่มีใครมาเลยครับแก่น บอกกับตาสมาน เมื่อมาถึงบ้านของยายแมว เอาอย่างนั้นก็ได้นะแก่นอยู่เป็นเพื่อนหนูจริงก็ดีเหมือนกันงั้นตาไปก่อนนะ แก่นและจินตนาก็ยกมือไหว้ตาสมานกล่าวขอบคุณและรถของตาสมานก็วิ่งออกไป จินง่วงหรือเปล่าครับ แก่นถามเพราะเห็นว่าดึกมากแล้ว ไม่ง่วงเลยจินดูหนังสือบางทีก็ดึกอย่างนี้แหละยิ่งตอนนี้ใกล้สอบไม่ได้ยิ่งนอนดึก แก่นไม่เข้าใจว่าดูหนังสือทำไมก็ในเมื่อเราอ่านได้เขียนเป็นอยู่แล้วแต่แก่นไม่กล้าถามพร้อมกับเปลี่ยนเรื่องคุย ชุดที่จินใส่วันนี้ ดูสวยนะครับ สวยๆอะไรกัน ชุดนี้จินซื้อมานานแล้ว จินตนามองดูแก่นเธอเห็นเสื้อผ้าที่แก่นใส่ ตอนแรกว่าจะถามเขาอยู่เหมือนกันแต่ไม่มีโอกาสได้ถามพอแก่นพูดถึงชุดที่เธอใส่ทำให้เธอนึกขึ้นไม่ได้ แก่นสิ เข้าใจหาซื้อเสื้อผ้ามาใส่นะ จินว่าบุคลิกของแก่นตอนนี้ดูภูมิฐานมากเลย แก่นไม่เข้าใจในสิ่งที่จินตนาพูดแต่เขารู้สึกได้ถึงความชื่นชมที่จินตนาถ่ายทอดออกมาทางสีหน้า เราไม่ได้ซื้อหรอก ตาหมานซื้อมาให้เรา แก่นบอกเหรอ ชุดนี้ถ้าแก่นซักแล้วก็ต้องรีดด้วยนะ ถ้าไม่อย่างนั้นเสื้อกางเกงยับหมด <laughs> แก่นหัวเราะ เรารีดผ้าไปที่ไหนละจิน ซักเสร็จแล้วก็สะบัดแรงๆตากแดดเลย เดี๋ยวจินมารีดให้ก็ได้นะ อย่าเลย ลำบากจินเปล่าๆอีกอย่างถ้าข้าไม่เห็นจินในบ้านเราเดี๋ยวจินจะเสียหายได้ ก็ช่างปะไร ใครมีปากอยากพูดก็เขาพูดไปสิ เราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดจินไม่กลัวหรอก แต่เราไม่อยากให้ใครมาว่าจิน สู้เราไม่ทำในสิ่งที่คนอื่นจะเอาเราไปพูด มันจะดีกว่านะจิน แล้วแก่นจะทำไงกับชุดนี้ แก่นยังไม่ทันได้ตอบก็มีเสียงของจันทาดังมาจากหน้าบ้าน มันจะทำไงก็เรื่องของมันลูกจินจะไปวุ่นวายกับมันนัก จันทาอารมณ์เสียตั้งแต่ที่โต๊ะอาหาร ที่คนนั่งร่วมโต๊ะแสดงความรังเกียจเธอกับสามี จึงนำเรื่องทั้งหมดมาลงที่แก่น จินเรากลับก่อนนะ แก่นบอกลาจินตนา เพราะเขารู้ว่าจันทาและสามีไม่ชอบหน้าเขา อีกอย่างแก่นก็ไม่ต้องการโต้แย้งกับทั้งสองคน พ่อของจินตนามาขวางทางแก่นยังไม่ยอมให้เขาไปเดี๋ยวก่อน ข้าไม่ได้กันต้องคุยกับเอง พ่อคะ พ่อคิดจะทำอะไร จินตนาชักสีหน้าไม่พอใจ ที่พ่อของตนคุกคามแก่น คุณพาลูกเข้าบ้านไปก่อนผมก็คุยกับมันแป๊บเดียว จันทาพยักหน้าให้สามี แล้วก็ดึงลูกสาวเข้าบ้าน จินตนาขัดขืนแต่ก็สู้อะไรของแม่ไม่ได้ในที่สุดก็ถูกดึงออกไป แก่นนั่งลงที่เดิมเขาไม่กลัวพ่อของจินตนาทำร้าย ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆพ่อของจินตนาก็ไม่มีทางทำร้ายเขาได้ ข้าได้ข่าวลือมาว่าเองเห็นลูกสาวของข้ามันเป็นเรื่องจริงหรือโกหก เรื่องนี้นะไปถามจินเองเถอะครับ แก่นไม่ต้องการพูดอะไร พอถึงพูดออกไปพ่อของจินตนามีความเชื่อหรือปักธงเอาไว้แล้ว ก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่ต้องมานั่งอธิบาย เมื่อแก่นไม่พูด ยิ่งทำให้รู้สึกโกรธเองเลิกยุ่งเกี่ยวกับจินได้ไหม พูดกันตรงๆเลยข้าเป็นพ่อของจินก็อยากให้ลูกสาวของข้าได้กับคนที่ดูดีมีฐานะและมีอนาคต แก่น ไม่รู้สึกโกรธที่เขาพูดอย่างนี้ เพราะถ้าหากจินตนาพอใจหรือได้กับคนที่ดีตนเองก็ยินดีด้วยเราเป็นแค่เพื่อนกันนะครับเพื่อนแค่เพื่อนเหรอ เองแน่ใจเลยว่าเองเป็นแค่เพื่อนนะ พ่อของจินตนาแค่นเสียงพูด ผมแน่ใจครับจนกว่าจินจะเรียนครูจบ เราจะเป็นเพียงเพื่อนกัน แก่นพูดน้ำเสียงมั่นคง ถ้าลูกสาวข้าไม่เรียนแล้วเลือกจะแต่งงานล่ะ เองจะออกไปจากชีวิตของลูกสาวข้าได้ไหม ถ้าจินเลือกอย่างนั้นจริงๆผมก็พร้อมที่ไปจากเธอแน่นอนครับ แก่นพูดออกไปแล้วก็ใจหายเดี๋ยวเองพูดมาเองแน่ใจแน่นะ ผมแน่ใจครับ แต่น้าคิดดีแล้วเหรอครับว่า จะเลือกทางเดินให้กับจินอย่างนี้ จินมีโอกาสได้เรียนสูงๆเธออาจไปเจอคนที่ดีมีฐานะ แต่สิ่งที่น้าพูดออกมาเหมือนจะตัดอนาคตลูกสาว ด้วยการให้เลิกเรียนหนังสือเพราะสาเหตุมาจากผมนี่นะ แก่น พูดพร้อมลุกขึ้นส่ายหน้าและเดินออกไปจากบ้านของยายแมว แก่น เดินออกไปพ้นประตูรั้วบ้าน พ่อของจินตนายังยืนนิ่งอยู่กับที่ แก่นพูดออกมามีเหตุผลทำไมเขาถึงคิดไม่ได้ พ่อคะ พ่อพูดอะไรกับแก่น จินตนาถามพ่อตัวเองอย่างร้อนรน จิน ลูกก็ใจเย็นๆก่อนได้ไหม จันทาพูดเมื่อเธอเห็นสามีตัวเองมีอาการแปลกๆมันจะเดินเหม่อลอยเข้ามามามาไม่มีอะไร พ่อของจินตนานั่งลงที่เก้าอี้ข้างๆลูกสาว จินจะเรียนต่อปริญญาตรีจริงๆเหรอลูก จินตนารู้สึกงงกับท่าทางของพ่อตัวเอง ฟังจากน้ำเสียง และกิริยาเหมือนกับกำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่าง ใช่ค่ะ จินจะเรียนต่อจินจะเป็นครูให้ได้ จินตนายิ้มพอเธอนึกถึงแก่นที่รอคอยให้เธอเป็นครู ลูกรู้หรือเปล่าว่าการเรียนต่อปริญญาต้องใช้เงินมาก พ่อกับแม่ก็ใช่ว่าจะมีเงินมากมายนัก หนูไม่รบกวนพ่อกับแม่หรอกค่ะ แก่นให้หนูมามากพอที่จะเรียนจบปริญญาตรีค่ะแม่ ให้พ่อดูบัญชีธนาคารของลูกได้ไหม พ่อของจินตนายังไม่ปักใจเชื่อลูกสาวนัก จินตนาหยิบดูสมุดบัญชีของตัวเองส่งให้พ่อของเธอดู สองสามีภรรยาหลังจากดูสมุดบัญชีธนาคารลูกสาว ต่างก็มองหน้ากัน เขาสองคนทำงานแทบล้มแทบตาย ยังมีเงินเก็บไม่ถึงแสน ถ้าลูกบอกพ่อว่าแกนเป็นคนให้เงินจำนวนนี้กับลูกและแกนเอาเงินพวกนี้มาจากไหน พ่อคะแก่นเป็นนักมวย ครั้งที่ไปชกชิงแชมป์ที่จังหวัดจากครั้งนั้นแก่นได้รองแชมป์ได้เงินมาสามแสน และยิ่งครั้งสุดท้ายเมื่อคืนวันเสาร์ที่แล้ว กำนันกับตาสมานก็ให้อีกคนละเป็นแสน และทำไมแก่นต้องให้เงินนั้นกับลูกด้วยล่ะจันทราสงสัย แก่นหวังอะไรกับตัวลูกใช่ไหม พ่อของจินตนาถามสิ่งที่มันคาใจตัวเอง แก่นบอกว่าที่แก่นให้หนูเพราะว่าหนูเป็นเพื่อนคนเดียวของแก่นค่ะแม่ ส่วนแก่นจะหวังอะไรในตัวหนูหรือเปล่าหนูไม่รู้ค่ะ แต่ที่ผ่านมาเราสองคนไม่เคยทำอะไรเกินเลยไปจากความเป็นเพื่อนค่ะพ่อ แต่ถ้าเจ้าแก่นมันจะมาเป็นหลานเขยของข้าข้าก็ดีใจมากยายแมวที่มาถึงบ้านแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้พูดขึ้นมา จันทราเห็นสามีของตนมีท่าทีอ่อนลงกับเรื่องนี้เธอจึงเลือกที่จะเงียบตามสามี พ่อก็หวังว่าในเมื่อลูกเลือกที่จะเรียน และสิ่งที่ลูกสัญญากับพ่อไว้ลูกก็อย่าลืมก็แล้วกัน จินตนาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพ่อของตนเอง ถึงได้มีท่าทีเปลี่ยนไปขนาดนี้ เธอดีใจที่ปัญหาตรงนี้หมดไป ตราบใดที่ลูกยังรักษาสัญญาพ่อกับแม่จะไม่เข้าไปยุ่งกับเรื่องของแกน พ่อของจินตนาพูดแล้วก็มองหน้าจันทรา เราก็กลับมาเถอะพรุ่งนี้เราสองคนต้องเข้ากะเช้า เมื่อทั้งลูกสาวและลูกเขยกลับไปแล้วยายแมวก็มองหน้าหลานสาว นี่มันเกิดอะไรขึ้นลูกจิน พ่อของหนูถึงได้เปลี่ยนไปมากขนาดนี้ หนูไม่รู้ค่ะยาย ก่อนหน้านี้ พ่อคุยกับแก่น พอแก่นกลับไปแล้วพ่อก็เกิดอาการเหม่อลอยขึ้นมา เจ้าแก่นมันมีคาถาดีอะไรหรือเปล่าล่ะลูกยายแมวพูดติดตลก และสองคนยายหลานก็หัวเราะออกมา ฝ่ายแก่น เมื่อออกมาจากบ้านของยายแมวเขาก็รู้สึกใจหายกับคำพูดของเขาที่ว่าถ้าจินเรียนสูงๆ อาจพบคนที่ดีกว่าตน หลังจากอาบน้ำเสร็จแล้ว แก่นก็มายืนที่หน้าต่าง มองไปทางบ้านของยายแมว เห็นไฟฟ้าเปิดสว่างและไม่นานพ่อแม่ของจินตนาก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ออกไป แก่น ยืนคิดอะไรอยู่สักพักหนึ่งก็สะบัดหัวแรงๆเข้าไปนอน เช้าของวันรุ่งขึ้น สาครมาหาแก่นแต่เช้า แก่น ป้าจะถามอะไรหน่อยตื่นหรือยังเสียงเรียกอยู่หน้าบ้าน แก่นเปิดประตูออกมามีอะไรเหรอครับป้า เข้ามาในบ้านก่อนสิครับประตูไม่ได้ล็อก ป้าอยากจะถามแก่นที่สวนของตาหมามีผลไม้อะไรบ้าง สาครถามเมื่อเธอเข้ามาในบ้านแล้ว หลักๆที่มีตลอดฤดูกาลก็มีมะม่วงสามฤดูกล้วยมะละกอและขนุนครับสาคร กำลังค้นคิดแก่นก็ถามขึ้นมาก่อน ป้าสาครมีอะไรหรือเปล่าครับ เมื่อคืนป้าได้ทุนมาหลายหมื่นคิดอยากจะลงทุนค้าขาย อย่าบอกนะครับว่าป้าก็พนันข้างผมเมื่อคืนเออก็ใช่นะสิทำเสียงดังไปได้ ทำงานก็ดีอยู่แล้วนี่ครับป้า ยังมาหาเรื่องเหนื่อยอีกทำไมครับ ถ้าป้ากับยายต้องการใช้เงินก็เอาที่ผมไปได้ แก่นพูดเพราะเขาเป็นห่วง ไม่หรอกแก่น ป้าไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินแต่คิดอยากได้มากกว่าในเมื่อเป็นเงินทำทุนแล้วก็คิดว่าการค้าขายก็เป็นทางเลือกที่ดีเอาไปขายที่ทำงานหรือไปนั่งขายที่ตลาดในวันหยุด ป้าไปลองเดินดูในสวนตามมาก่อนก็ได้นะครับยังไงค่อยตัดสินใจว่ากันอีกทีหนึ่ง แก่นจะไปหรือยังล่ะป้าจะได้ไปพร้อมกับแก่น แต่ป้าว่าแก่นไปกินข้าวที่บ้านป้าก่อนก็แล้วกันแล้วเราค่อยออกไปกัน ก็ดีเหมือนกันครับ ผมรู้สึกหิวข้าวแล้วป้า แก่น ยิ้มไปกับสาครแล้วทั้งสองคนก็ออกจากบ้านอันเอ้ยมากินข้าวด้วยกันสิอ้าข้าว่าจะเรียกอยู่แล้วเชียวยายแมว ร้องบอกที่หน้าบ้านตัวเอง แก่นกันไปกินข้าวที่บ้านฉันจ้าป้าแมว ยกไปกันด้วยกันดีเปล่าจ๊ะสาครร้องบอก ดีสิดีจินจินเอ้ยไปช่วยยายยกสำรับไปบ้านยายปริกหน่อยลูกยายแมวตะโกนเรียกหลานสาว การได้ร่วมกินกินข้าวด้วยกันเหมือนเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสองครอบครัว การเอื้ออาทรต่อกัน จะเกิดขึ้นกับยายแมวและยายปริก หลังอาหารเช้าสาครจินตนาและแก่นเข้าไปที่บ้านตาสมานด้วยกัน สาครแจ้งความประสงค์ให้กับตาสมานฟัง ก็ดีนะถ้าสาครจะทำการค้าขายเอาอย่างนี้สิ มีอะไรที่คิดว่าพอจะขายได้ก็เก็บไป เรื่องราคาเดี๋ยวค่อยมาคิดกันตาสมานบอกกับสาครแต่กระโดดจีนไปช่วยป้าสาครก่อนนะ ตาสมานหันมาบอกกับแก่นแล้วก็เดินเข้าไปบ้าน ตอนนี้มะยงชิดที่สวนออกก่อนคนอื่นถ้าป้าเอาไปขายผมว่าน่าจะขายดีนะครับ โอ้โห ทำไมลูกมันถึงได้ใหญ่โตมโหฬารอย่างนี้ล่ะสาครเห็นมะยงชิดที่นี่ลูกโตกว่าไข่ไก่อีก หวานด้วยนะป้าสาคร จินตนาพูดเมื่อกัดเข้าไปหนึ่งคำไม่ล้างน้ำก่อนนะจิน สาครบอก ไม่เป็นไรหรอกครับป้าแค่จะเช็ดก็กินได้แล้วล่ะเพราะที่นี่ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงปลอดภัยครับ สาคร ยิ้มเธอผุดคิดที่จะขายของผลไม้ออร์แกนิก ใช่เลยครับป้าที่สวนนี้ทั้งสวน ไม่ได้ใช้สารเคมีที่เป็นอันตราย หนูมาที่นี่ก็เก็บกินแค่เช็ดฝุ่นออกเท่านั้นค่ะ จินตนาช่วยยืนยันอีกคนหนึ่ง แก่น ไม่เข้าใจในสิ่งที่ป้าสาคร และจินตนาพูดกัน เขาทำหน้างงมองคนนั้นทีคนนี้ที จินตนาเห็นอาการของแก่นก็รู้ว่าเขาไม่เข้าใจ ออร์แกนิกที่จินกับป้าสาครพูดนะ มันเป็นภาษาฝรั่งหมายถึงผลผลิตทางการเกษตรอย่างผลไม้ที่สวนของตามานี้ ไม่ได้ใช้สารเคมีที่เป็นอันตรายต่อคนจ้า จินตนาอธิบายให้แก่นฟัง ออร์แกนิกแก่นทวนคำของจินตนา สาครเห็นทั้งสองคนเหมือนจะรู้ใจกัน และที่สำคัญเธอมองเห็นแก่นเป็นเหมือนลูกชายของเธอ เหมือนจินตนาดีกับแก่นเธอจึงรู้สึกดีกับจินตนา ป้ายังไม่เคยขายของว่าจะเอาผลไม้บางอย่างไปขายดูก่อนนะ สาครบอกกับแก่น งั้นก็มะยงชิดกับขนุนไปลองขายก่อนครับป้า มะยงชิดยังพอไหวนะแก่นแต่ขนุนนี้ป้าเห็นทีจะแกะลำบาก ไม่เป็นไรครับป้าสาคร ป้าซื้อกล่องพลาสติกใสมาหน้าที่แกะขนุนเป็นของผมเองครับ แก่น เก็บมะยงชิดได้สามลังใหญ่ ต้องไปเรียกแก้วกับพรมาช่วยกันยก มากมายขนาดนี้ป้าจะเอาไปไงละแก่น มอเตอร์ไซค์ก็คันเล็กๆสาครพูดขณะเดินออกจากสวน พี่แก้วพี่แก้วเอาไปวางไว้ที่ท้ายรถกระบะของตาเลยนะครับแก่นร้องบอก แก่น ไปยกกิโลออกมาชั่งมะยงชิดได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าโลและไปยกขนุนที่ตัดไว้สามสิบวันมาชั่งได้อีกสามสิบกว่าโล ขนุนมีสุกอยู่ลูกเดียวเอาไปที่นี้ก่อนนะครับป้า ตาสมาน มาคิดราคาพิเศษให้กับสาคร สาครจ่ายเงินให้แล้วแก่นขออนุญาตใช้รถของตาสมานไปส่งผลไม้ให้กับป้าสาคร เดี๋ยวตาขับไปส่งเองก็ได้นะแกนตาสมานมองสาครแล้วก็ยิ้มยิ้ม สาครขึ้นรถเถอะส่งมอเตอร์ไซค์ให้แกนขับไปตาสมานพูด สาครลังเลอยู่พักหนึ่งจินไปกับป้าลูก ไม่ค่ะหนูจะไปกับแก่น จินตนาปฏิเสธแล้วก็มองตาสมานมันจะเดาออกว่าตาสมานคิดอะไร สาครเองก็มองออกเช่นกันเธอมองค้อนให้กับจินตนาแล้วก็เปิดประตูรถเข้าไปนั่งข้างตาสมาน มีแก่นคนเดียวที่ไม่รู้อะไร จินตนาต้องดึงมือไปที่รถมอเตอร์ไซค์ของสาคร จะว่าไปแล้วสาครเองก็มีอายุสี่สิบเจ็ดปีอีกทั้งก็ยังไม่เคยมีแฟนมาก่อน ส่วนตาสมานก็มีอายุเพียงห้าสิบห้าปีก็ยังถือว่าไม่ห่างกันมากนัก ตาสมานสนใจสาครตั้งแต่มาอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ใหม่ๆ แต่ก็ไม่กล้าที่เข้าไปพูดคุย จนกระทั่งแก่นเข้ามาในชีวิตของคนทั้งสอง มันก็เหมือนจุดเชื่อมต่อให้ตาสมานและป้าสาคร ได้มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน สาครจะแวะซื้อถุงกับกล่องพลาสติกใสไปเลยหรือเปล่าตาสมานถาม จ้ะ ซื้อไปเลยก็ได้จ้ะ แก่น มาถึงบ้านยายปริกสักพักตาสมานและป้าสาครก็ยังมาไม่ถึง สาครไม่ได้กลับมากับแก่นหรือป่านนี้ยังไม่เห็นมาเลยยายปริกถาม ตาหมานพาป้าสาครหลงไปไหนแล้วเนี่ย แก่นเอ่ยขึ้น เดี๋ยวก็คงมานะยาย ป้าสาครน่ากลัวจะแวะซื้ออะไรหรือเปล่า จินตนาเดาเหตุการณ์ ยายปิกยกน้ำเย็นออกมาให้แก่นกับจินตนา แต่ทั้งสองคนยังไม่ทันได้กินรถกระบะของตาหมานก็เลี้ยวเข้ามาในบ้าน แก่นกับจินตนาช่วยตาสมานยกรังผลไม้ลงจากรถ หนูจีน มะยงชิดช่างใส่ถุงละโลเลือกลูกละเล็กแถมไปถุงละสองลูกก็ได้ ตาสมานบอกกับจินตนา สาครหยิบจับอะไรตาสมานก็ต้องเข้าไปช่วย สายตาของยายปริกมองสาครกับตาสมานเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข รังผลไม้ทิ้งไว้ที่นี่ใบหนึ่งก็ได้ เผื่อสาครจะได้ผลไม้ใส่ไปขาย ตาสมานเอ่ยขึ้น เกรงใจพี่หมานค่าผลไม้ก็คิดให้ราคาถูกๆยังให้สาครยืมรังผลไม้อีก สาครรู้สึกเกรงใจจริงๆ ตาสมานยิ้มให้เธอไม่เป็นไรหรอกถือว่าเป็นการเริ่มต้น ตาสมานพูดกำกวม สาครกลับหน้าแดง ก็เธอไม่เคยมีใครมาพูดจาและแสดงท่าทีอย่างนี้มาก่อน อีกทั้งเธอก็ไม่ใช่เด็กๆที่ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีจุดประสงค์อะไร แก่น ช่วยจินตนา ตาสมานช่วยสาครยายปริกเข้าครัวเตรียมอาหารกลางวัน อาหารเมื่อเที่ยงผ่านไปแล้วแต่ดูเหมือนงานยังไม่แล้วเสร็จ เพราะมะยงชิดร้อยกว่าโลจับใส่ถุงสำหรับคนที่ไม่เคยค้าขายมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ป้าจะขายหมดหรือเปล่าครับเนี่ย แก่นมองกองถุงมะยงชิดแล้วหนักใจแทน ป้าเคยขายสักเมื่อไหร่ล่ะถึงขายไม่หมดมันก็ไม่เน่าเสียไม่ขายคนอื่นก็ได้ยังไงต้องขายหมดนั่นแหละ สาครพูดด้วยความมุ่งมั่น ค่อยๆขายเดี๋ยวก็ขายได้ และสาครจะมาพูดทีหลังว่ามีน้อยไป ตาสมานอยากให้กำลังใจสาครแต่เขาไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไร มะยงชิดถูกบรรจุในถุงและลงไปเรียงในถังผลไม้เสร็จเรียบร้อย พรุ่งนี้ผมจะไปช่วยยกใส่ท้ายรถมอเตอร์ไซค์นะครับป้าแก่นบอกกับสาคร